หนูครับ วันนี้มีงานสัมภาษณ์นะครับตอนบ่าย 2แล้วนี่ก็รีซูเม่สำหรับคนที่นัดไว้ด้วยครับ โอ้โอ้
นายไปพักได้แล้วป่ะเดี๋ยวหยีไปสัมภาษณ์เอง
สายแล้วสายแล้ว
รอด้วยค่ะ
ไม่อยากไปก็ออกไปเลยปะคนยังรีบสัมภาษณ์งานอยู่
อะไรของเขาเนี่ย
คุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
เอ้า
เอ้า yeeyee
นี่เธอมาสัมภาษณ์งานเหรอ
ใช่เธอก็มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันเหรอเอ้าแล้วนี่ชัยไปไหนอะหรือว่าเลิกกันแล้วเป็นอย่างที่ฉันคิดไม่มีผิดเลยชัยเนี่ยเลือกคนผิดจริงๆเลยนะ
เรื่องนี้คุณมีไม่ต้องกังวลนะคะเรายังคบกันดีแล้วก็มีความสุขมากๆด้วย
เออ แล้วนี่ฉันจะบอกให้นะ ตำแหน่งเลขาของ CEO คนใหม่อ่ะเขาเปิดรับแค่ตำแหน่งเดียวฉันจะชนะเธอให้ได้
อีกจะรอดูนะคะ นี่ เธออยากไปถึงเร็วๆไหมล่ะตามฉันมา
เอ้า หายไปไหนแล้วอะ
ทางนี้
อะไรกันถ้ามาสัมภาษณ์งานเตรียมตัวมาดีเชียวนะรู้ทางไปหมดเลย
ผู้สมัครยื่นเรซูเม่ให้ฉันเลยค่ะ เอาตรงๆเลยนะคะ คุณไม่เหมาะกับตำแหน่งนี้ค่ะ
แต่คุณอ่านแค่แป๊บเดียวเองนะคะ คือฉันมีประสบการณ์โดยตรงมา5 ปีเลยนะคะ
ฉันเป็นคนสัมภาษณ์ ฉันว่ายังไงก็ต้องว่าอย่างนั้นละค่ะ คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เรซูเม่ของฉันนะคะ
มาสัมภาษณ์งานทั้งทีเนี่ย ควรจะดูภาพลักษณ์ให้มันดีๆหน่อยนะคะ ฉันว่า ปากคุณซีดไปหรือเปล่าคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันเติมให้นะคะ
โอ๊ย ทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เธอกดลิฟต์เปิดเปิดลิฟต์ปิด ฉันเกือบจะมาไม่ทัน จะมีหน้ามาสัมภาษณ์งานบริษัทฉันอีก
เดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้คุณบอกว่าบริษัทใครนะ
ก็บริษัทฉันไง จะเป็นบริษัทแกไง
เธอไม่ต้องยุ่ง
เออสวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามีทิชชู่ให้ฉันยืมไหมคะ เออขอยืมกระดาษทิชชู่หน่อยได้ไหมคะ
เออฉันก็มาสัมภาษณ์งานเหมือนกันนะคะ อย่าทำให้ลำบากเลยนะคะ
เอานี่ไป
นี่คุณตั้งใจจะมีเรื่องกันใช่ไหม
ใจเย็นก่อนนะคะ เขาแค่อยากสัมภาษณ์งานที่นี่อะยังไงทุกคนก็ต้องฟังเขาสัมภาษณ์อยู่แล้ว
ก็แน่นอนอยู่ละ ไหนเอาเรซูเม่คุณมาดูสิ ทำไมคุณมีเรซูเม่ฉันน่ะ
ก็คุณไม่ใช่ผู้สัมภาษณ์ไงคะ คุณก็มาสมัครงานเหมือนกันอะ
เอาจริงเหรอ
เขาก็มาสมัครงานกันอะทำไมทำแบบนี้ล่ะ
ไม่ดีเลยอะ
เงียบไปเลย พูดตรงๆเลยแล้วกันนะ ฉันเป็นน้องสาวของหัวหน้าฝ่ายบุคคลที่นี่ ตำแหน่งเลขา CEO คนใหม่เนี่ยพี่ฉันจองไว้ให้ละ แกไม่มีโอกาสหรอก ถอนตัวตอนนี้ยังทันนะ จะได้ไม่เสียเวลา
มิ้นท์เธอบอกว่าอยากจะชนะฉันไม่ใช่หรอ หรือแค่นี้จะถอนตัวแล้ว
ใครบอกฉันจะถอนตัว ตำแหน่งเนี้ย ใครจะได้มันก็ยังไม่แน่นอนหรอก
ขอเชิญผู้สัมภาษณ์ทุกคนเตรียมเข้าห้องสัมภาษณ์ได้แล้วครับ
ได้ค่ะ ตำแหน่งเลขา CEO เนี่ยต้องเป็นของฉันอยู่แล้ว นี่ยายคนนั้นไปไหนแล้วล่ะ
เออ ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ทำเป็นปากดีจะถอนตัวก่อนคนอื่นเนี่ยนะ
มีคนเขาอยากพบคุณค่ะ
นี่ใครอ่ะ
ก็พี่ชายของคุณไม่ใช่เหรอคะ หัวหน้าฝ่ายบุคคลไง
ผมได้ยินมาว่าคุณเป็นคนปล่อยข่าวลือว่าคุณเป็นน้องสาวของผม และยังปลอมตัวเป็นผู้สัมภาษณ์อีกเหรอครับ
คือไม่ใช่อย่างนั้นนะคะหัวหน้าคะถ้าอย่างนั้นดูเรซูเม่ของฉันก่อนได้นะคะ ฉันมีประสบการณ์การทำงานด้านเลขาเนี่ยมามากกว่า10ที่แล้วก็ประสบการณ์ฉันเยอะมากเลยค่ะ ช่วยพิจารณาก่อนได้นะคะ
เอาไหมฉัน
ได้ครับคุณหนู
จริงๆแล้วเขาเป็นคนขับรถให้ฉัน แต่ถ้าฉันสั่งให้เขาเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลเนี่ย เขาก็จะเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคล
นี่คุณเป็น
นี่เธอเป็น CEO ของที่นี่เหรอ
CEO ใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยแหละ
คุณ CEO คะฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ
พอได้แล้วค่ะ บทของคุณหมดแล้ว ออกไปได้แล้วค่ะ
ได้ รอบนี้เธอชนะฉันอีกแล้วนะ ฉันออกไปเองก็ได้ ไม่ต้องรอให้เธอไล่หรอก
เดี๋ยวก่อน เธอมาเป็นเลขาให้หยีไหมล่ะ จะได้อยู่ข้างๆหยี มีโอกาสชนะหยีตั้งมากมายเลยนะ
ฝันไปเถอะ อืหรือว่า จะให้ฉันลองดูก่อนล่ะ